สรรค์
ก็รู้สึกจะมีอาหารประเภท
ให้ลูกหลานสืบสานเอาไว้
ของกินแบบ วัยรุ่น เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็
จำขึ้นใจคนพวงเมืองเนอ
ที่เดินเดินเห็นมีไก่ย่างมีอยู่3เจ้านะครับ มี
พวนเมืองเลอคือเมืองสุพรรณ
ไก่ย่างบางตาลไก่ย่างดอนเจดีย์ไก่ย่างกีรพันธ์
เมืองสวรรค์ของคนไทยพวนโอ
3-4เจ้าด้วยกัน ได้นำมาร่วมงาน
โอไทยพวนเฮาโอ
แล้วก็ยังมีขนม มาจากเมืองเพชรมาจาก
อมพุทโธนะโมนะมัน
เขาย้อย นะครับ เป็นขนมหม้อแกงขนมกะละแม
บัดนี้หลานที่ขอให้พร
นะครับเราก็ ขอขอบคุณนะครับที่ท่านได้มาร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
เลี้ยงควายดอนและให้ได้เขาคำ
ครับในค่ำคืนนี้ ทางด้านเวทีกลางก็มีการแสดง
เลี้ยงควายนำและให้ได้เขาแก้ว เลี้ยงใหญ่ให้ไข่ให้ไข่นา
การแสดงเพลงอีแซว จากวิทยาลัยพยาบาลพระบรมราชินี
ได้ทำป้าได้ทำเม็ดเขา
และโรงเรียน วัดบ้านกรวดนะครับ
เม็ดเงาเงาและเม็ดใหญ่ใหญ่
ในช่วง หลังนะครับก็เป็นการแสดงของ
อยู่บ้านใดบ่ทุกข์บ่ยาก
วงโปงลางจากโรงเรียนดอนคาวิทยานะครับ
บ่ลำบากทุกที่ทุกคน
อันนี้ก็เป็นโรงเรียนประจำ
ทุกตำบลอำเภอจังหวัด
อำเภออีกโรงเรียนหนึ่งนะครับ ที่มีเด็กเรียนมัธยม
อย่าติดขัดให้ได้เงินหมื่น
หลายร้อยคนนะครับ แล้วก็มีคนที่
ครั้นนอนตื่นเงินหมื่นยังอยู่
เป็น ชาติพันธุ์ นะครับ
กลับถึงอู่ถึงบ้านถึงเรือน
ไทยลาว เรียนกันอยู่ที่นั่นนะครับ ฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็จะ
อย่าลืมเลือนให้พวนสุพรรณ
แสดง วงโปงลางหลังจากท่านชม งานมหานครดอนเจดีย์
ให้ทุกท่านโชคดีมีชัย
จบสิ้นแล้ว แล้วก็อย่าลืมนะครับ คืนนี้เป็นคืนรองสุดท้าย พรุ่งนี้เป็นคืนสุดท้าย ก็ยังมีการ
โอ้โห ไทยพวนเฮา
แสดงให้ท่านได้รับชมนะครับ
คิดอันใดให้สมประสงค์
จาก 2-3 คืนที่ผ่านไป นะครับ ได้ เข้าไปชมนะครับแล้วก็พบว่า
นำน้องบ่อึดบ่อยาก
ฉาก และแสงสีเสียง
บ่ลำบากให้ร่ำให้รวย
ได้ปรับปรุงพัฒนาไปได้มาก โดยเฉพาะสิ่งที่ประทับใจ
มีเมียสวยเป็นลูกเศรษฐ
ของผมก็มีช้างน้อยีนะครับ แล้วก็ยังมีเรือสำเภานะรู้สึก
มีผัวดีเป็นคนขยัน
แล่นและเคลื่อนที่ได้รวดเร็วนะครับ
บ่ดื้อด้านมันจีมันโจ
เป็นตะดูมันเหตุการบ้าน
เป็นตาดูมันเหตุการบ้าน
บ่ดื้อด้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
บ่ดื้อด้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
และสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ มีการสาธิต การทำหมี่กรอบ
มีทรัพย์สินครอบครัวสุขี
และการละ แสดงรำพวนบ้านโพธิ์ศรี
จบแค่นี้พี่น้องทั้งหลาย
นะครับ หมี่กรอบก็ได้ส่งมาให้เรา
จากหัวใจไทยพวนสุพรรณ เมื่อนี้นั้นไทยพวนขอลา
ให้ขอประชาสัมพันธ์ไปยังเจ้าของรถ
ลาลาลาเฮาลาเฮาลาจบแค่นี้พี่น้องทั้งหลาย
ชกเชยลอลิง 6915กรุงเทพมหานคร
จากหัวใจไทยพวนสุพรรณ
ตอนนี้ รถของท่านนั้นจอดอยู่กลางเวทีนะครับที่เวทีกลาง
เมื่อนี้นั้นไทยพวนขอลา
เราจะต้องการสถานที่เพื่อจัดโต๊ะเก้าอี้นะครับ
ลาลาลาเฮาลาเฮาลา
ขอขอบคุณเจ้าของรถนะครับ ที่กรุณาจะ
โอโหไทยพวนเฮาโอ
ที่จะให้ความร่วมมือนะครับเสร็จภารกิจแล้ว ขอกรุณาให้
โอ โห
ช่วยมาขยับรถของท่านด้วยนะครับ
ไทยพวนเฮา ลา
ปีนี้นะครับเรื่องของหมอนวด
ปรบมือ
นะครับ
ให้เกียรติแก่นางรำและ
ปรากฏว่า เราเดินรอบงาน
ทีมเซิร์ฟ นะครับ
พบว่ามี
ตำนานไทยพวน
หมอนวดตอกเส้น สีไผ่นะครับสองคณะอยู่ที่วัดแล้วก็ ตรงข้ามกับเวทีแสดงดนตรี อีกคณะหนึ่งนะครับท่านปวดเมื่อยก็ แวะเข้าไปตอกได้นะครับไปให้เขาที่พาครอบครัวมา
ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2เมื่อสักครู่นี้ ก็เป็นการเซิร์ฟ
หิว
นะ
นะครับอยากจะรับประทานอาหาร
ตำนานไทยพวน นะครับจากบ้านโพสี
ก็ขอเชิญครับที่ครัวบรรหาร
นะไทยพวน ชาติพันธุ์ไทยพวนจากบ้านโพสี
ร้านอาหารประจำงานวัด ดอนเจดีย์
นะครับ
นะครับ
เล่าขานถึงประวัติความเป็นมาถึงไทยพวน
มีคณะ คุณครูและนักเรียน ร่วมด้วยช่วยกันบริการ
นะครับชาติพันธุ์ไทยพวน ที่มาอยู่ใน
นะครับ
จังหวัดสุพรรณบุรี
อยากจะซิบนิดหนึ่งถ้าไปที่ครัวบรรหาร
นะครับประมาณ 15,000 คน นะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีกระจายกันอยู่หลายๆตำบล
ถ้าท่าน มัวแต่ไปเที่ยวหรือชมช้าง แล้วถึงจะ
นะครับ
กลับมานะครับท่านจะผิดหวัง
เล่า ส่วนใหญ่จะเป็นภาษาบางท่านก็อาจจะฟังไม่ค่อยออกเพราะว่าเป็นภาษาไทยพวน
เพราะว่า อาหารจะหมดนะครับ ที่ไป สังเกตการดูอยู่
นะภาษาไทยพวน
เมื่อ
เมื่อสักครู่นี้
ท่านดูช้างเสร็จ
ขั้นตอนการ
กลับมา
เซิร์ฟนั้นก็มีด้วยกัน
ทางครัวบรรหารก็อาหารหมด
6 ตอนด้วยกัน ตอนที่ 1 ก็คือตอนเล่าประวัติความเป็นมาของ
ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ ท่านควรจะไปทานอาหารที่ครัวบรรหาร
ชาติพันธุ์ไทยพวน นะที่ตั้งอยู่ที่เมือง
ให้ เรียบร้อยซะก่อน
เชียงขวาง
แล้วก็ไปนั่งชม
นะเมืองพวน
การ
นะ
ชนช้างนะครับ
ใน
ในบริเวณงาน
สาธารณรัฐ ประชาชนประชาธิปไตย
ก็จะ
ลาวสปป.
ได้ทั้งอาหารอร่อย
ลาวในปัจจุบันนี้ นะครับช่วงที่
ราคาถูก
2 ก็เป็น
แล้วก็ได้ชม
เหตุที่ต้องอพยพลงมาสู่ดินแดนสยาม
การแสดง เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวร
นะ เกิดจาก
มหาราช
สงครามนะถูกกวาดต้อนโดย
ถ้านึกถึงการแสดงก็
พระยามหากษัตริย์ศึก
ลองนึกถึงว่าเมื่อสมัยก่อนนั้น
ลงมาในช่วง กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้น
ความยากความลำบาก
ช่วงที่
ยังมีมากกว่านี้อีกหลายเท่าแค่
3เล่าถึงการมาอยู่ที่สุพรรณบุรี
ที่เรา
นะ จนที่ตอนที่
แสดง
4การทำมาหากิน
จำลองเหตุการณ์ให้ดู
นะฮะและการปรับตัว
ก็ยาก และก็ระลึกถึง
นะเดิมเนี่ยไทยพวนอยู่ในที่ราบสูงนะสปป.
คุณงามความดี ขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
ลาว นะครับตอนใต้ของ
ที่ได้ ช่วย
ประเทศจีน
กอบกู้เอกราชรักษาชาติบ้านเมืองเอาไว้ให้พวกเรา
เมื่อมาอยู่ในที่ลุ่ม ก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ สภาพภูมิประเทศ
นั้นอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
นะครับนะซึ่งเป็นส่วนใหญ่จะเป็นที่ราบลุ่ม
นะครับ
ลุ่มน้ำท่าจีนนะฮะ
ท่านที่
ตอนที่
ขยับรถไปแล้วนะครับก็ขอขอบคุณนะครับพอดีเจ้าหน้าที่มาแจ้งเพื่อจะใช้พื้นที่ในการ
5 การให้พร นะ การให้พรผู้ที่รับฟัง และก็ผู้ที่มาชมงานนะครับตอนที่
จัด นะครับ
6 ก็คือกล่าวลา นะครับ
ขอขอบคุณ
งานเซิ้ง นะครับในครั้งนี้
เจ้าของรถ
ก็มีความไพเราะพอสมควร
ชเชยรอริง
นะครับก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
6915 กรุงเทพมหานคร เป็นอย่างมากครับ
ก็คงจะจบนะครับ
ที่ ให้ความ
การไร่รำ
ร่วมมือกับทางคณะผู้จัดงาน
ประกอบการเซิ้ง ตำนานไทพวน
นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ
นะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ